สมรักษ์ คำสิงห์ไม่ติดโควิด เรื่องจริงไม่ได้โม้ หมอแจ้งผิดพลาดจากห้องแล็บ
ประกาศ ผมนะครับคุยกับหมอเพิ่งออกไปนะครับ ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ มีแบบ อะไรนะ มีริบหลีริบหลี ผลริบหลีริบหลีมาก นะครับ ก็ มันเหลือเชื่อ <laughs> หมอไม่น่าเป็นไปได้ นะครับก็แทบไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเป็นความผิดพลาดของห้องแลบนะครับ แล้วก็พอดีพอผมมาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจใหม่ ก็เลย สวนทางกับครั้งแรกมากนะครับก็ตรวจกันหลายรอบ ก็เลยมีการตรวจครั้งที่3นะครับ ก็ตรวจครั้งที่3ปั๊บ หายขาดเลยนะครับไม่มีนะครับก็สรุปว่าผมไม่ได้ติดเชื้อโควิดแล้วหมอบอกว่าให้ไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วคนที่ ติดคนที่พบปะผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ให้ใช้ชีวิต ปกติเลยนะครับผมนี่หมอก็ต้องขอโทษผมมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้เราก็อย่าไปโทษหมอครับเพราะหมอก็ทำงานของเขาหนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาการที่บอกว่าเราติดนี่ก็เป็นผลดีครับเราก็ได้ไปตรวจคนในครอบครัวไปตรวจนะครับมีการป้องกันตัวมากขึ้นนะครับมีการหน่วยงานต่างๆก็ได้ไปตรวจใครตรวจมันมันก็สบายใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและขอบคุณคุณหมอนะครับผมก็อย่าโทษกันนะครับทุกอย่างผิดพลาดได้แต่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เช็คให้มันชัวร์ตอนนี้ชัวร์นะครับผมไม่ได้ติดโควิดเรื่องจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณครับกลับบ้านแล้วครับ เอานะครับ กำลังกลับบ้านนะครับกำลังกลับบ้าน โอ้โห มาชกกับโควิดหน่อยครับ โควิดบอกว่าพอเจอกับสมรักษ์ คำสิงห์โควิดหนีเลยครับผม <laughs> ไม่ได้โม้ ว่าไงนะว่าไงนะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าโควิดเอาอะไรทำอะไรสมรักคำสิงไม่ได้โอ้ยมาเนี่ย
ทำอะไรสมรักไม่ได้เลย โอ้โห
ใส่แมสหน่อยดิ
โอ้เป็นไง
วัดเตะหน่อยโอ้ย เตะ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 
โควิดจะกลัวสมรักเลยโอ้
เตะเตะเร็วเตะ
ทำไมพ้นกล้วย
โอ้โห
ย
โควิดยังกลัวสมรักเลยเบส
โอ้ไม่น่าเชื่อคุณ
ก็บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไปกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ใส่แมสหน่อยดิใส่แมสหน่อยดิโอ้
ไม่ต้องใส่แล้วบ้าน
ย
ไอ้เบส
ไปบ้านนู้นดิ
เรียกพี่เบสมาดิ
ไปบ้านนู้นดิ
ฮัลโหล เป็นไงเป็นไง โอ้โห ลูกก็ทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ย ฮะ
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
ทำงานเดียวโอ้โหสวัสดีครับเป็นไง บอกแล้วไม่ได้โม้โควิดกินพ่อไม่ได้หรอก ฮะ
เป็นไงบ้างครับสรุป
สรุปห้องแลบผิดพลาด1 ในล้าน
โอ้โห
ตอนแรกนะมันโควิดมันมาว่าจะชกกับพ่อใช่ไหม
ครับ
พ่อก็ซ้อมอย่างดีเลย
ครับ
พอมันไปดูชื่อว่า สมรัก คำสิงห์โควิดเริ่มวิ่งหนีเลยว่ะ
โอ้โห
โควิดวิ่งหนีเลยลูก เป็นไงลูก เนี่ยไม่ได้บอกโควิดหนีเลยพอได้ยินชื่อสมรัก คำสิงห์โควิดหนีเลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่สมรักด้วยนะคะ ที่ผลออกมาไม่ติดเชื้อโควิดจ้า